ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วสำหรับ light novel นะครับ เล่มที่สิบห้าบทที่สามสนามรบอันดุเดือด อีกด้านหนึ่งณขณะนั้นหนึ่งในสามนายพลคนสุดท้ายเต่าดำโกซาลินเองก็กำลังเผชิญหน้าอยู่กับศัตรูที่แข็งแกร่งโดยที่ไม่คาดคิด ด้วยความพ่ายแพ้ของกาเดมผู้เป็นหัวหน้ากองพลทำให้กองพลสัตว์อสูรตกอยู่ในความอลหม่ากว่าจะทำให้สงบลงได้ไม่ทันไรทัพใหญ่ของพวกปีศาจก็มาถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นทัพใหญ่แต่ก็ไม่ได้มีจำนวนมากมายอะไรเลยราวๆห้าร้อยตนแต่ในแง่ของคุณภาพต้องบอกว่าหนึ่งตนก็สามารถรับมือได้กับคน หนึ่งพัน คน ดิอาเบิลเซวาเลเย่กองพลรบอันน่าเกรงขามภายใต้สังกัดของจอมมารริโมรุโดยตรงแม้ว่าคิเมร่าไหนจะมีปริมาณพลังงานมากกว่าเกือบเท่าตัวแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าในด้านการรบกลับไม่ได้เหนือกว่าเลยฝีมือของพวกปีศาจนั้นมันสูงกว่าถึงขนาดนั้นเลยสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจก็ทำให้โกซาลีนหัวเสีย ภายใต้สภาพสถานการณ์แบบนั้นเอง ที่เวลาแห่งโชคชะตาก็ได้มาเยือนโกซาลีนที่มองไปเบื้องหน้าจึงได้คิดในใจว่านั่นมันอะไรกันน่ะ หางตาของโกซาลีนได้เห็นเงาอะไรบางอย่างกำลังขยับยุกยิกไม่รู้ว่าทำไมสัญชาตญาณถึงได้ได้ร้องเตือนอย่างรุนแรงโกซาลินจึงได้ละสายตาไปจากสนามรบและไปเพ่งเล็งที่เงานั่นเพื่อค้นหาตัวจริงของมันการกระทำนั้นมันถูกต้องหากว่าปล่อยเงานั้นเอาไว้โกซาลินก็คงจะได้ตายไปทั้งที่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปแล้ว แต่อันที่จริงตายไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลยอาจจะมีความสุขมากกว่าจะคิดแบบนั้นก็ได้อยู่เหมือนกันบริเวณที่เงากำลังขยับยุกยิกอยู่คือจุดที่มีซากของเดมอนโคลอสซัส ล้มกลิ้งอยู่และเงานั้นจะได้ลุกขึ้นมาอยู่ต่อหน้าโกซาลีนที่เฝ้ามองว่ามันคืออะไรนั่นคือรูปชายงามผู้เปลือยท่อนบนอยู่ครึ่งท่อนผู้ที่มีเรือนผมสีดำยาวถึงเข่าของตนเองผิวของเขานั้นก็เป็นสีเข้มและขึ้นเงามันป๊าบมันช่างดูราวกับว่าเป็นโลหะไม่สิตั้งแต่ช่วงเอวของผู้ชายคนนั้นลงไป หลอมรวมเข้ากับซากของเดมอนโคลอสซัสอยู่ต่างหาก แล้วซากนั้นก็ได้ละลายเปลี่ยนรูปลักษณะไปต่อหน้าต่อตาของโกซาลินหลังจากนั้นร่างกายท่อนล่างของผู้ชายคนนั้นก็เสร็จสมบูรณ์ผู้ชายคนนั้นได้พูดว่าอะไรกันนี่ข้าโป๊อยู่หรือน่าอายจริงวิธีการพูดจาที่ไม่เข้ากับรูปร่างที่งดงามเหมือนกับชายที่ต่อสู้กับโกซาลินอยู่ก่อนหน้านี้ไม่มีผิดในตอนนั้นโกซาลินจึงได้พูดว่าเจ้าก็หวังว่าจะไม่ใช่คืออาจารย์กาโดล่างั้นหรือ พอโกซาลินได้ถามออกไปผู้ชายคนนั้นจึงได้ฉีกยิ้มและตอบมาว่า ก็ต้องเป็นข้าอยู่แล้วสิ หรือนี่คิดว่าชนะได้แล้ว แบบนั้นข้าก็ไม่ยอมหรอกนะ ใช่แล้วบุรุษเปลือยกายปริศนาคนนี้ ก็คืออาจารย์กาดอร่าคนนั้นนั่นเอง แล้วโกซาลินจึงได้พูดว่า พูดอะไรเจ้าระเบิดตนเองตายไปแล้วนี่ และเวทมนต์นั้นก็เป็นสายเผาผลาญพลังชีวิตแท้ๆ แล้วทำไมยังมีชีวิตอยู่ได้อีก โกซาลินก็ได้ตะโกนลั่นออกมาด้วยความสงสัย ทั้งที่ยังทำความเข้าใจไม่ได้ พอได้ยินคำพูดของกาดอร่าเข้าไปก็ยิ่งแตกตื่น ถ้ายังคงปล่อยให้กาดอร่าควบคุมสถานการณ์อยู่แบบนี้แล้วก็มันแย่แน่ๆ แต่ว่าในตอนนั้นกาดอร่าก็ได้พูดว่า งั้นหรือนึกออกแล้วข้าระเบิดตนเอง ด้วย sacrifice นี่นะ ดังนั้นก็เลยนึกว่าตายไปแล้วนะสิ แต่ว่านะคนแบบข้าน่ะจะไปฆ่าตัวตายได้ยังไงกัน จนกว่าการต่อสู้จะจบลงก็อย่าประมาท เพราะคิดว่าชนะแล้วสิกาดาร่าได้พามยืดยาวผ่านใช้เวทมนต์สร้างเสื้อผ้าขึ้นมาแล้วนำมาสวมปิดร่างกายตนเอง แม้ว่าจะดูไม่เข้ากับหน้าตา แต่ก็ยังดูดีกว่าเปลือยกายอยู่ และโกซาลินจึงได้พูดว่า เลิกพร่ำแล้วมาตอบคำถามของเราได้แล้วนะโกซาลินอยากสังหารกาดอร่าโดยที่ไม่พูดพร่ำทำเพลง แต่เพราะมนุษย์ที่ควรจะตายไปแล้วกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมา จึงต้องควรระวังกว่าเดิม ไม่รู้ว่ากาดอร่าจะยอมตอบแต่โดยดีหรือเปล่า ดังนั้นโกซาลินจึงได้ไม่รอคำตอบจากกาโดล่า แล้วตั้งใจที่จะทุ่มพลังทั้งหมดเข้าโจมตี โกซาลินได้คิดในใจว่ายังไงก็เป็นตาแก่นี่ทั้งคนนี่นา คงใช้ลูกเล่นอะไรสักอย่างนั่นแหละ อาจจะเตรียมเหยื่อสังเวยแทนเอาไว้ก็ได้ ตั้งใจจะทำให้เราหวั่นไหวละสิ ทำอะไรยุ่งยากจริง แต่ว่าลูกไม้แพรวพราวพวกนั้นน่ะ จะใช้พลังบดขยี้ให้ดูเอง ร่างกายและก้ามนตาของโกซาลินนั้นมันมีน้ำหนักมากตรงข้ามกับรูปลักษณ์หน้าตาของมัน ดังนั้นแค่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วประมาณหนึ่งก็มีพลังทำลายล้างอยู่พอสมควรแล้ว ยิ่งกว่านั้น หากว่าใช้พันกรฟาดฟันความถี่สูงจากทั่วทั้งร่างกาย ก็จะกลายเป็นกระสุนปืนที่มีชีวิตที่จะบดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่ได้สัมผัส โกซาลินก็ได้ออกแรงไปที่ขาทั้งสองข้าง แล้วเปลี่ยนตนเองให้กลายเป็นถังเพลิง เธอได้อาศัยการระเบิดพื้นเพื่อให้ได้พลังการขับเคลื่อน นั่นแหละคือหนึ่งในไพ่ลับของโกซาลิน โกซาลินก็เล็งเป้าไปที่กาโดล่า กาโดล่าจึงได้เริ่มอธิบายโดยที่ไม่ได้สะกิดใจอะไรเลย นั่นสินะ ข้าเกิดใหม่อีกครั้งยังไงล่ะ เพราะข้าใช้สารลี้ลับ Reincarnation ไว้ก่อนยังไง ถ้าใช้เจ้านี่แม้ว่าจะลาโลกไปสักพักหนึ่ง ข้าก็จะสามารถเกิดขึ้นมาใหม่โดยรักษาความทรงจำเอาไว้ได้ มันเป็นไพ่ตายลับที่พิเศษไปเลยนะ เมื่อได้ฟังกาดาร่าพูดเช่นนั้นโกซาลินจึงได้ตอบว่าแล้วมันยังไง โกซาลินก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่กาดาร่าพูดและกาดาร่าจึงได้ตอบว่าถึงโอกาสสำเร็จมันจะต่ำแต่ว่าผลตอบแทนมันก็มากอยู่อย่างข้านี่ก็เกิดใหม่มาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งแล้วโอกาสสำเร็จเลยแทบจะแน่นอนน่ะนะ อันที่จริงโอกาสสำเร็จในครั้งนี้ต่ำที่สุด ที่ไอรอนแมนพลาดก็ไม่ใช่ว่าเพราะกาดาร่าฝีมือไม่ดีแต่อย่างใดกาดาร่าได้เตรียมเวทมนต์เอาไว้ล่วงหน้าเพื่อให้พร้อมใช้งานได้ทันทีทุกเมื่ออย่างลาเซนก็แค่ได้อย่างหรือว่าสองอย่างก็ถือว่าเต็มที่แล้วแต่ในกรณีของกาโดล่าก็สามารถเตรียมเวทมนต์เอาไว้ได้มากกว่าสามอย่างขึ้นไป เวทมนต์เคลื่อนย้ายสำหรับการหลบหนีเวทมนต์ระเบิดตนเองสำหรับการใช้ตัดสินแล้วก็ไม่เคยได้ขาดเวทจุติเพื่อเวลาตายขึ้นมาจะได้ปลอดภัยเอาไว้ก่อนแม้ว่ากาดาร่าจะระวังตัวดีอยู่เสมอแต่ว่าคราวนี้ก็กลับเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น Reincarnation ได้ทำงานทำให้ดวงวิญญาณของกาดาร่าหลุดออกมาจากร่างกายเนื้อจากนั้นดวงวิญญาณที่ได้รับการคุ้มครองด้วยเวทมนต์ก็ควรจะกลับไปสู่วัฏจักรสงสารเพื่อที่จะแสวงหาร่างใหม่แต่ทว่าตอนนั้นนั่นเองที่คำสัญญาได้สำแดงผลออกมาที่จริงแล้วกาดาร่าก็ได้ร้องขอให้ดีอาโบรับเป็นลูกศิษย์มาโดยตลอดแต่ก็ถูกผัดผ่อนไปก่อนอันที่จริงกาดาร่าก็ควรจะถอนตัวไปแล้วแต่กาดาร่าก็ถูกใจดีอาโบมากแล้วพอชมเวทมนต์ของริมูรุออกไป ก็เลยเริ่มเข้าขากับดีอาโบดีอาโบก็พูดว่าก็ไม่ได้เกียรติคนน่าสนใจแบบเจ้าหรอกนะขอรับหากข้ายอมรับว่าเป็นประโยชน์ให้กับท่านริมูรุได้จริงๆเมื่อไหร่ข้าจะรับเจ้ามาไว้ในสังกัดก็แล้วกัน ดีอาโบได้ประกาศเช่นนั้นในงานเลี้ยงฉลองชัยถึงจะรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นการปฏิเสธแบบกว้างๆแต่กาดาร่าก็พยายามเพื่อให้ดีอาโบได้ยอมรับตนเองและณตอนนั้นเขาก็ได้ติดกับการล่อลวงของดีอาโบเข้าให้แล้วดังนั้นคาริเนชั่นของกาดาร่าจึงได้รับการแก้ไขใหม่หากว่ากาดาร่าเลือกที่จะตายเพื่อริมูรุเมื่อไหร่ก็จะสามารถถือกำเนิดขึ้นมาใหม่เป็นเดมอนได้ และเดมอนก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับความสามารถในการต่อสู้เลย เมื่อกาดาร่าผู้มีความทรงจำจากชาติก่อนเกิดมาเป็นเดมอนการถือกำเนิดมันก็เป็นปัจจัยที่พิเศษย่อมเป็นเรื่องที่แน่นอนปัญหาก็คือร่างเนื้อเดมอนซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตแบบจิตจำเป็นจะต้องมีร่างกายเนื้อเพื่อที่จะดำรงอยู่ในโลกแห่งนี้อันที่จริงแล้วกาดาร่าจำเป็นจะต้องสิงใครสักคนหรือไม่ก็ติดต่อดีอาโบเพื่อรอให้ทำการอัญเชิญทว่าชิเอลได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วในจิตใจของริมเมโล นี่เองที่เป็นตัวตัดสินโชคชะตาของกาโดล่าในตอนนั้นในขณะที่กาโดล่ามีแต่ร่างจิตวิญญาณชิเอลจึงได้พูดว่า
ถ้าต้องการร่างเนื้ออยู่ละก็เราก็จะมอบให้แล้วก็จะมอบพลังที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าเดิมให้ด้วย ดังนั้น
จงทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อท่านริมุรุซะเสียงนั้นได้ประกาศเช่นนั้น ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่กาโดร่าต้องการอยู่แล้ว จึงได้ตะโกนออกไปอย่างเสียงดังว่า ย่อมได้อยู่แล้ว พอสิ้นเสียงของกาโดร่าหลังจากนั้นพันธสัญญาก็เป็นอันเสร็จสิ้น และกาโดร่าเองก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ได้อย่างปลอดภัย โดยเผ่าพันธุ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่นั้นก็คือ เมทัลเดมอน เผ่าพันธุ์ปีศาจโลหะ ร่างนั้นมันปกคลุมไปด้วยสีดำราวกับว่าเป็นเครื่องหมายว่าอยู่ภายใต้สังกัดของสีดำ ทั้งสีผม สีตา สีผิว ล้วนเป็นสีโทนดำ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ขึ้นเงาวาวราวกับว่าเป็นโลหะ อบอวลไปด้วยบรรยากาศที่ดูเหมือนว่าจะเป็นของสังเคราะห์ อันที่จริงแล้วร่างกายนั้นไม่ได้มีต้นแบบมาจากกาดาร่า แต่เป็นร่างกายจำลองของชีวิตในชาติก่อน ในชาติแรกของชีวิต เมื่อสมัยยังคงหนุ่ม ชิเอลได้รื้อฟื้นขึ้นมาจากความทรงจำที่สลักอยู่ในดวงวิญญาณของกาโดร่า จึงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าพันธุ์ ก็คงเพราะว่าเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่จึงไม่มีข้อจำกัดของพวกปีศาจ ปริมาณพลังงานของกาโดร่านั้นในตอนนี้ก็แทบจะเทียบได้กับเคแมนในสภาพที่คลุ้มคลั่ง เมื่อได้ผนวกเข้ากับสติปัญญาและประสบการณ์ในชาติก่อนๆแล้ว ก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่างไม่ผิดแน่ กาดาร่าเองก็รู้สึกประทับใจกับร่างเกิดใหม่ของตนเอง และเพื่อได้กลั่นเอาความประทับใจนั้นออกมา จึงได้ยิ่งภาพให้โกซาลินฟัง โกซาลินที่ได้ฟังกาดาร่าจึงได้พูดออกมาว่า สรุปคือเจ้ากลายเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนที่เรียกว่าเมทัลเดมอนงั้นสินะ โกซาลินก็สงสัยในคำพูดของกาดาร่า และกาดาร่าจึงได้ตอบว่า ถูกต้องแล้วบอกตามตรงเลยนะว่าข้าน่ะแข็งแกร่งขึ้นมาแล้ว เจ้าไม่มีทางชนะข้าหรอก เพราะงั้นยอมแพ้ซะ จะไว้ชีวิตในฐานะอดีตเพื่อนร่วมงานให้ก็แล้วกัน เมื่อได้ฟังเช่นนั้นโกซาลินก็ตอบว่า งั้นก็ขอตอบเลยนะว่าไอ้บ้าเอ้ย โกซาลินเพิ่งจะเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วและรอจังหวะนี้อยู่ และพุ่งเข้าใส่กาดอร่าด้วยความเร็วที่รุนแรงนั้น ทำให้ร่างกายของโกซาลินได้กลายเป็นกระสุนปืนอันทรงพลัง กาดอร่าที่เอาแต่พร่ำอยู่นั้นอย่างไม่ทุกข์ร้อน ก็คงไม่มีทางรับมือได้หรอก โกซาลินได้คิดแบบนั้น แต่พริบตาต่อมาก็ต้องเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ เพราะทั้งที่กาดอร่ายืนอยู่ต่อหน้า แต่ตนเองกลับเปลี่ยนทิศทางทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจ และในตอนนั้นกาดอร่าก็พูดว่าแปลกใจหรือแหม ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือใช้เวทมนต์ควบคุมสนามแม่เหล็กสร้างเขตแดนสนามแม่เหล็กที่แข็งแกร่งขึ้นมาแล้วข้าก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้าไป จนสามารถใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกับเหนี่ยวนำวัตถุได้เหมือนเมื่อกี้นี้ไงล่ะ วัตถุที่กาดาร่าได้พูดถึงก็คือตัวของโกซาเลน กาดาร่าที่ได้ร่ำเรียนวิทยาการของชาวต่างโลกมาก็สามารถใช้เวทมนต์ทำได้ได้หลากหลายสรุปคือกาดาร่าก็สามารถผนึกไพ่ลับของโกซาเลนได้อย่างง่ายดายนั่นเองและโกซาเลนจึงได้สบถออกมาว่าน้อยเจ้า กาดาร่าที่ยืนอย่างสง่างามในมือด้านซ้ายของเขาได้ถือหนังสือเล่มหนาเอาไว้หนึ่งเล่มแล้วกาดาร่าก็ลูบไหล่มันด้วยมือข้างขวาของเขาอย่างทนุถนอมในขณะที่พลิกหน้ากระดาษไปมาในตอนนั้นกาดาร่าได้พูดว่า เป็นไงเท่านี้ก็น่าจะรู้สึกถึงพลังของข้าแล้วนะ ตัดใจแล้วยอมแพ้ซะเถอะ โกซาเลนก็ถือว่านั่นเป็นคำพูดที่ดูถูกตนเองแม้ว่ากาดาร่าจะไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นแต่โกซาเลนก็ยังรู้สึกว่าศักดิ์ศรีในฐานะผู้ที่แข็งแกร่งมันถูกเหยียดหยามอยู่ดีดังนั้นการยอมแพ้จึงไม่ใช่ตัวเลือกและโกซาเลนจึงได้พูดว่าเอาสิในเมื่อใช้ได้ถึงขนาดนั้นเราเองก็จะเตรียมใจเหมือนกันว่าแล้วโกซาเลนจึงได้กลืนยาเม็ดลงไปเธอได้ใช้ Medical Skill The Beast โกซาลินก็กำลังจะได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มาเช่นเดียวกันกับบาลากาแต่ว่ากาดาร่าเองก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องรอกาดาร่าได้พูดว่าไม่ไหวไม่ไหวถ้างั้นก็มาเป็นหนูทดลองให้พลังใหม่ของข้าเถอะกาดาร่าได้มองไปที่โกซาลินด้วยความดีใจสายตานั้นมันเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังมองดูหนูทดลองของตนเองไม่มีผิดและกาดาร่าจึงได้ใช้พลังที่ได้รับมาจากชิเอล Ultimate Gift กิลมัวราชันแห่งวิถีเวททำงานหนังสือที่กาดาร่าถือเอาไว้อยู่ในมือซ้ายมันได้เปล่งแสงที่เจิดจ้าขึ้นมา ที่บันทึกอยู่ในนั้นก็คือเวทมนต์อันมากมายที่ริโมโรหรือก็คือชิเอลได้ดูแลมันอยู่ พอได้เห็นสูตรเวทมนต์อันงดงามที่เรียงรายอยู่ในหนังสือเล่มนั้นกาดาร่าก็มีสีหน้าที่ปลื้มปิติยินดีจากนั้นก็ได้เรียกเวทมนต์ที่เหมาะสมกับเวลานี้ที่สุดออกมา Limited Hellfire คุกเพลิงสีนิลขนาดย่อมเหมือนกับที่เบนิมาโรชอบใช้เดิมทีมันเป็นอาร์ตที่เบนิมาโรได้คิดขึ้นมาแต่ว่าริโมโรก็เอามันมาเปลี่ยนให้เป็น skill เวทมนต์เองมันก็เป็น skill อย่างหนึ่งซึ่งมันมีบันทึกเอาไว้ในกิลมัวด้วยเมื่อโกซาเลนอยู่ในคุกเพลิงเสี้ยววินาทีนั้นเธอจึงได้เปล่งเสียงออกมาว่าเอ๊ะ แม้ว่าพลังนี้มันจะด้อยกว่าตัวของผู้สร้างเองอยู่สักหน่อยแต่ว่าพลานุภาพของมันก็ไม่ใช่เล่นๆโกซาเลนก็ไม่ทันจะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ถูกเผาไหม้จนไม่เหลือแม้แต่ซากไม่อาจฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้แล้วและกาดาร่าจึงได้พูดว่าอยากจะอวดเยอะกว่านี้อีกแท้ๆช่วยไม่ได้เลยนะกาดาร่าได้พึมพำออกมาเช่นนั้นในขณะที่ลูบที่เขาของตนเองอย่างภูมิใจ ทว่าที่ตรงนั้นกลับราบเรียบไม่เคยมีหนวดแตกหนุ่มขึ้นมาเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นกาดาร่าจึงได้พูดว่าเวรกรรมหน้าตาก็กลับไปเป็นหนุ่มด้วยหรือ แบบนี้ก็แย่สิเส้นผมเองก็กลายเป็นสีดำสนิทไปแล้วคงต้องย้อมไม่สิใช้เวทมนต์เปลี่ยนเอาดีกว่า กาดาร่าที่พำพึมแบบนั้นได้พลิกกิวมัวด้วยความปลื้มปิติยินดี แต่เอาเข้าจริงแล้วกาดาร่าก็แค่อยากจะลองใช้เวทมนต์ที่บันทึกอยู่ในกิวมัวของตนเองต่างหากเพราะสีผมสีดำไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการใช้ชีวิตในแต่ละวันของเขาเลยเพราะกาดาร่าก็แค่เป็นพวกบ้าเวทมนต์นั่นเองและด้วยเหตุนี้กาดาร่าจึงได้กลายเป็นลูกน้องของริมุรุแบบเต็มตัว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า